ซอมบี้ในที่มันเกิดขึ้นได้อย่างสนุกแหละ ครับ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คงน่าจะเป็นเรื่องการตีความเรื่องของเอาไซด์ในเรื่องนี้มันแตกต่างจากเวลาเราทำ เรื่องอื่นตรงที่ คือใจอะเราบอกว่าเราอยากได้กลุ่มนักแสดงที่เราเชื่อจริงๆว่าคนดู
มากครับเพราะว่าอย่างที่นักแสดงทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะคือตอนถ่ายเนี่ยด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปตอนเนี้ยกล้องเกิ้งอะไรเขาก็ใช้คล้ายๆกันหมดเนาะแล้วพอเวลากลับหรอกไม่ได้ยิน music ไม่ได้ยิน sound effect อะไรเพราะฉะนั้นการตัดต่อหรือว่าภาพสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโหเรื่องนี้มันทำให้เรา แบบเรา get เลยอะว่าเราจะตั้งใจไปดูอะไรแล้วเราจะได้อะไรครับผม
การันตีว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าข่าวล่าสุดนะครับได้ข่าวว่าหนังเรื่องนี้
ไอ้คู่นี้เรามองว่ามันเป็นพี่น้องเหมือนปีติดกันอะ พี่น้องที่มันต่อยกันได้อะพี่น้องที่มันไม่ใช่พี่น้องแบบห่างกันเยอะๆอะนึกออกป่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วตัวจริงอะเขาเป็นเพื่อนกันเขาก็เหมือนว่าเขาก็เวิร์กช็อปอะไรกันมาเคยทำงานกับทางนาดาวเนาะกันมาก่อนด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็มีเคมีที่มันของมี way ที่ มี route ช่องทางที่มันชัดเจนอะ พอมาอยู่ใน character เรื่อง
ผมชอบ Train to Busan มากเนาะแล้วแบบแล้วพอเป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกในชีวิตด้วยแล้วพอบอกว่าพี่โขมกำกับด้วยมันก็เลยทำให้แบบ ไม่คิดเยอะเลยจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวพี่โขมอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่พี่โขมแบบ เลือกเรามาอยู่ในเรื่องนี้ครับผม แล้วพอเราได้เล่นจริงๆอ่ะมันเหมือนมันได้เติมเต็มไอ้สิ่งความอยากตรงเนี้ยครับ
ครับผม อัดบ้างดีกว่าได้ข่าวว่าบทเรื่องนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แทนดีกว่าเพราะว่ามีหลายคนขอตัวแทนยุวชนทหารหน่อยฮะ รายงานตัวด้วยครับผม
ช.พ.๑ พร้าวประเทืองศรีสุขครับ หนังของพี่โคมอยู่แล้วครับตอนที่รู้
เรื่องอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้าง
เฮ้ย
เอาละ
ขุนพันลองของอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ยังรอด
เร็วนะครับพี่เมื่อกี้
เสียวเลยเนี่ย
ก็ ตอนที่รู้ว่าต้องมาเล่นหนังพี่โคมอะผมดีใจอยู่แล้วโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเล่นเกี่ยวกับ
ครับ
อะไร
ไปก่อนแล้วใจเราไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อนใช่แล้วพอมารู้ว่าเราต้องเล่น รับบทเนี่ยครับเป็นเกี่ยวกับแบบ ซอมบี้เกี่ยวอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่า มันฉีกออกจากที่ตัวเองเคยเล่นปกติแล้วปกติผมก็เป็นคนค่อนข้างชอบใช้พลังครับพี่
โอ้
ครับ
บ้าพลังนั่นแหละ
คือถ้าเกิดว่าแบบ
ชอบใช้พลัง
ชอบใช้พลังครับเป็นแบบชอบใช้แรง ชอบใช้แรงกายอย่างเงี้ยแล้วหนังเรื่องเนี้ยก็ค่อนข้างได้ใช้เยอะเลยครับ ชอบครับสนุก
ขอตัวแทนอีกสักคนครับผม
ตีครับตี
โอ้เลือกกันเลย <laughs> โอ้
ครับผม
ครับผม
ก็แบบ สนุกมากครับ แล้วก็เป็นความที่แบบโชคดีมากสำหรับผมแบบได้มาร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงแบบแนวหน้าแบบอย่างพี่นนกุลพี่อัดแบบพี่ซิดนีย์ครับแล้วก็แบบผู้กำกับ พี่โขมนะครับ แค่ได้ยินชื่อก็แบบสั่นไปทั้งตัวแล้วครับตอนนี้ก็สั่น
สั่นด้วยความตื่นเต้นหรือสั่นด้วยอะไรครับ
สั่นสู้ครับ <laughs> ก็แบบ ถือว่าแบบโชคดีมากแบบ ก็พอแบบตอบรับมาว่าได้มาแสดงนะครับ ก็แบบ ไม่ได้เตรียมใจอะไรครับก็ออกไปเลย แล้วแบบ
นี่
ขายรวมตลอดครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปเชื่อว่า คือตั้งแต่วันที่เราทำโปรเจกต์เนี้ยเราก็ตั้งใจกันจริง ๆ แหละว่า เฮ้ย เราจะทำให้โลกดู เราใช้คำนี้ เพราะว่ามันเป็นซอมบี้อะเนาะมันสื่อสารมันเป็นภาษาสากลอะเราก็เชื่อว่าการเดินทางไปอเมริกา มันจะสามารถ
คือผมมองว่าพอมันเป็นหนังซอมบี้ที่เราไม่ได้ต้องมายึดติดว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นของไทยเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีความแบบว่าอ๋อคนไทยเท่านั้นที่จะ get อะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นหนังที่ถูกทำออกมาเพื่อให้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้นะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องมันของหนังซอมบี้ที่ทุกคนน่าจะได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ครอบครัวนะครับความสัมพันธ์ของเพื่อนนะครับแล้วก็ในบรรยากาศใหม่ๆ ก็คือบรรยากาศในสงครามโลกนะครับผมแล้วก็อย่างที่อาจพูดไปเลยมันจะมีเรื่องของมุมมองใหม่ๆ ด้วยก็คือมุมมองความนึกคิดของซอมบี้ครับก็ฝากด้วยครับ1สิงหาคมนี้ครับ
ช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพ สงครามกัดกินมนุษย์ 1 สิงหาคม ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับผม แค่ชื่อก้องเกียรติขมสิริก็เรียกได้ว่าต้องดูแล้ว แต่งวดนี้เขามากับรสชาติใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ และที่สำคัญ teaser ที่เราเห็นกันไปเป็นแค่น้ำจิ้มเล็กน้อยเท่านั้น เดี๋ยวจะรอดูกันครับว่าหนังนี้เซอร์ไพรส์เรายังไงกัน ฝากด้วยครับ 1 สิงหาคมนี้ครับ ด้วยนะครับผมช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพโปสเตอร์ลงไปแล้วนะฮะ ใครยังไม่แชร์แชร์กันได้ เดี๋ยว teaser ออนไลน์ตามมาทีหลังติดตามข่าวสารได้ที่เพจของ Black Dragon Entertainment นะครับ
ยิ่งกว่าสมรภูมิ
ใดๆคุณนนทรีขาว
อืมขาวมาก
ทหารอะไร
ทหารในเก่านะทหารญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นขาว
อ๋อแล้วทหารญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับก็ คือตัวผมอะชอบซอมบี้มากๆอยู่แล้ว
พี่อุ๋ยอยู่ไหนอะ พี่อุ๋ยมาปะ
มาแต่รถมันติดมันก็เลยเอาไมค์เข้ามา รถติดมากเตรียมยังมาไม่ถึงเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เออมีพี่แก้วคนเดียวถึง
แก้วมันทางนี้ไง ทางโรงพยาบาลยาสูบอะ
หนูไม่ได้มาทางนั้น
ทะลุออกมาเอเปก เราก็ลืมเอ้ามันมาทางนี้
ร้องไห้
ไม่ให้รับไม่ให้ใครรับ
ไม่ให้นิสัย ดู
อ้วนยังได้เลยนะ
มากเลย
พี่ก็จะเห็นแต่คิ้วนนกุล
เห็นคิ้วกับหัวกระบาล
วันนี้เขาไม่ให้สับ ไม่ให้สับ
ไม่ให้สับถูกหรอกครู
แล้ววันนี้ผมไม่ตีแล้วนะพี่
รักดีมากเลยวันนี้ ไม่เสียแรงวันนี้ไทยไม่ตีด้วย แต่เสียงไม่เข้า
ปกติตียับ
ไม่แต่เสียงไม่เข้า
ตกเกือบตาย
เก็บไอโฟนเก็บความหล่อ แล้วทำไม ถอนหมดแล้วเหรอ ไม่หมายถึงว่า
เอาไปเหลาของ กับพอหล่อ กับพอกับพอกับ เว้ยบีหน่อยมันขาวปกขึ้นนะ ก็หล่อครับหล่อครับหล่อหล่อที่ควรอะเวลาหล่อมันชอบคิดว่านี่ไม่จริงใจอะใช่ปะชอบแบบ ชอบครับ ถ้าชม
ออกตรงไหนแล้วออก
ไปพระรามสี่เลยทะลุพระรามสี่เลย
ออกข้างหลังเหรอ
เออมัน
ตรงไปนานาพี่ไปนานาไหม
ของเราคือของเราออกไปตั้งแต่แล้ว
เออพี่ดูทุกภาคเลย แต่ถ้าเปลี่ยนนักแสดงนะ ไม่ใช่คนเดิมเลย มันจะแบบมันจะไอ้นี่มันถึงดีมาก ต้องใช้ภาษามือกัน แต่มันมองไม่เห็นแต่มันจะทำเป็นเสียง รู้เรื่องแบบระทึกมาก จริงรู้ตลอด
กะจะเอามาเล่นแต่ว่า
คราวนี้จะไม่ผมเอากลับมา จริงเหรอหรือกระเป๋าแล้วแบบเฮ้ยให้ผมดีกว่า
เอาเหรอเอาอยู่ไหนฮะ
ไม่ได้เอามา
เอาไม่ได้เอามาเป็นตัวอะไรฮะ
ตักแตน
จาก
เขาย้ายไปตักแตนกาแฟ มีไม่ลืมตาอยู่คนด้วย
แบบโมโห
แบบมูอวารอน
เออเลิศอ่ะ bye bye เจอกันบ๊ายบาย
bye
ขอรูป
แม่สวัสดีค่ะ